สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับสู่บ้านหยบเอ็นหมาแมวเด้อนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหยบยำแหนมนะคะ เนี่ย อร่อยมากเลยนะกับข้าวหยบนะคะ อยากกินกล้วยนะ เราซื้อมาแทบทุกวันนะกินกล้วยนะคะหยบเป็น อาหารที่หยบชอบก็ประมาณนี้นะคะ น้ำพริกนะคะ ผักเยอะแยะเลยนะผักสดๆนะคะ น้ำพริกฝีมือเนี่ย ย่าอ้อยนะคะน้าอ้อยนะคะ แกงอ่อมหมูนะคะนะอ่อมหมูหรือไก่เนี่ย แกงอ่อมไก่นะคะฝีมือน้าอ้อยเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะผักเยอะแยะนะคะ นี่กับผิวนี่นะคะยำแหนมนะคะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวด้วยกันเด้อนะคะ อร่อยไหมดา อร่อยใช่ไหมตักให้ดูมือ อืมอร่อย อืม ผักชีลาวนะคะ ผักบ้านเราสดๆใหม่ๆเยอะแยะเลยนะคะดูนะคะนี่ผักเนี่ย ผักสลัดนะคะทุกท่านนะ กรอบนะกรอบนะอร่อยนะเนี่ยอร่อยนะ มันคือกระยำแหนมนะคะเนี่ยเราชอบนะห่อแหนมนะ ต้นหอมก็สดๆนะคะ ไม่มีสารนะคะเนี่ย ปลอดสารพิษหรือเปล่าเนาะปลอดหรือมั้งเนาะ หัวใหญ่ๆโตๆนะอยากคิดถึงบ้านนะแตงโมมะเขือเปราะนะคะผักชีลาวนะคะ อืมน้ำพริกอาจจะเผ็ดไปหน่อยนะเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นน้ำพริกเป็นสีขาวนะใส่ปลาเยอะ <laughs> ก็จะอร่อยของโยบเองนะคะ ข้างในก็ทำน้ำพริกอ่องนะคะเด็ก เด็กอยากกินนะคะน้องก็จัดเลยนะคะ นี่นะคะของโยบนะกินแบบง่ายๆเนาะโยบกลัวเผ็ดนะก็กินง่ายๆเนาะ ยำแหนมนะ นี่กล้วยนะคะหวีละสามสิบนะคะ โอ้ยถูกกว่าฮ่องกงนะคะเราซื้อฮ่องกงไปถามเขาว่าเก้าสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าเหรียญนะคะดูสิเอาเรากินไม่ลงนะคะโลละสี่สิบห้าเหรียญนะคะโลหนึ่งนะคะหวีหนึ่งก็ตกประมาณเจ็ดสิบอ่าแปดสิบเก้าสิบนะอย่างถูกนะโอ้เราวางไว้นะคะเราไม่กินนะมากินเมืองไทยดีกว่า แพงอีหลีนะเราเลยกินต้องกินกล้วยหอมนะคะ นี่นะคะนี่นะคะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวด้วยกันเด้อนะคะ ถ่ายอาหารกับข้าวนะ ท้องเขียวๆนะกินผักเยอะๆนะคะผักสดๆนะคะ นี่ยำแหนมเนี่ยนะคะมาเด้อมาเด้อ มาเด้อนะคะทุกท่านมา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  มาน้องแอมา มาคุณสมูนนะคะน้องเอสวันวันนะคะเอสเนยนะมาทุกท่านเลยนะพี่อูนะคะพี่สาวเจียเด้อมามามา แล้วใครอีกเนาะคุณต้อมคุณจูมามากินเป็นไหมเนี่ยคุณต้อมคุณจูนี่มามา คุณมุดด้วยนะคะมากินข้าวมากินข้าวค่ะเรียกหานะคะจะได้ <laughs> จะได้เวลาได้ชั่วโมงนะคะ มาเด้อมาเด้อเอ็ดเนยนะคะพี่สันธนีนะคะ คุณจิตรานุชนะคะ เพื่อนจิตรานุชนะคะ พี่สมัยนะคะ คุณต้อมเอ็ดละไมนะคะ คุณเอ็ดไทยแลนด์นะคะ มามามานะคะ มาเด้อมาเด้อเนี่ยเอ็ดไทยแลนด์ น้องต้านะคะน้องเมฆนะคะ มาเด้อมากินข้าวบ้านอยู่เด้อ bye bye ค่ะ <laughs> bye bye.